โอ้ยระวัง
โอ้ย
เกือบไปแล้ว ลูกไม่เป็นไรใช่ไหม
ไม่เป็นไรครับแม่ แล้วแม่ล่ะครับ เจ็บตรงไหนไหมครับเนี่ย
แม่ไม่เป็นไร
ไอ้เลว ขับรถไม่ดูตาม้าตาเรือ อยากตายได้ไงวะ
โถ่เว้ยอีกนิดเดียวเอง แม่มันไม่น่าโผล่มาช่วยได้ทันเลย
รถชน
ดีเลยแม่ ผมจะไปจัดการมันเอง
อย่าลูก
แม่ครับ แม่จะมาห้ามผมทำไมอ่ะ ผมอ่ะจะไปเอาเรื่องมัน
เดี๋ยวมันมีอาวุธอย่าไปเลยนะลูก
ผมไม่กลัวแม่
อุ้ย อุ้ยอย่าไปลูก อุ้ยอย่าไปเลยนะลูก
แม่ไม่ต้องมาห้ามผมเลยครับ เฮ้ย หยุดนะเว้ย โถ่เว้ย วิ่งไวจังวะ เอาไงดีวะเนี่ย กลับไปที่รถดีกว่าวะ มันต้องทิ้งหลักฐานอะไรไว้บ้างแหละ
เออ แหวน เจออะไรไหมลูก
ไม่เจอเลยครับแม่ ไม่รู้ว่ารถใครอ่ะไม่มีหลักฐานอะไรไว้เลยอ่ะ
แม่ว่ามันเหมือนจงใจขับรถชนอุ้ยนะ
แต่ผมก็ไม่มีศัตรูที่ไหนนะครับแม่
เราไม่รู้หรอกว่าใครเขาเกลียดเราบ้างอะลูก
ผมว่ารถคันนี้เนี่ยก็คงไม่ใช่รถของมันนะ จะตามตัวมันจากที่ไหนได้เนี่ย
ตำรวจไงลูก ตำรวจต้องมีวิธีแกะรอยแน่ๆ งั้นแม่โทรหาตำรวจเลยนะ
ดีเลยครับแม่แม่โทรเลยครับ โทรเลยครับ
อุ้ยคะอุ้ย
นี่คุณมาได้ไงอะกี้
พอดีว่าฉันอยากกินกาแฟค่ะก็เลยมาหากาแฟกินแถวนี้ พอฉันได้ยินเสียงรถชนกันอ่ะฉันก็เลยออกมาดู พอเห็นคุณเนี่ยฉันใจหายวาบเลยนะคะคุณเป็นอะไรหรือเปล่าคะ เสื้อเปื้อนหมดเลยอ่ะ
อุ้ยแม่โทรเลยนะ
เอ้า อะไรของแม่เนี่ยฉันคุยกันอยู่นะ แล้วแม่จะโทรหาใครเนี่ย
โทรหาตำรวจ นี่เธอทำอะไรของเธอเนี่ย
นั่นสิกี้ คุณทำแบบนี้ทำไมอ่ะ
สงสัยกี้จะเครียดอะค่ะ ก็เลยมือกระตุกอะค่ะ กี้ขอโทษนะคะ โอ๊ยเวียนหัวค่ะ โอ๊ย
กี้ คุณไหวไหมครับเนี่ย
ไม่ไหวค่ะ กี้ไม่ไหวค่ะ
แม่ครับผมว่าเรารีบพากี้ไปหาหมอเร็วเลยครับไป รีบไปครับโอ๊ยไปนะคุณ ขอใครนะคุณ เดี๋ยวคุณนั่งเบาะหลังนะถ้าไม่ไหวก็เอนลงนอนไม่ได้เลย ขึ้นรถครับแม่ แม่ครับ โทรหาตำรวจได้เลยครับ
ได้
เฮ้ย คุณ นี่คุณทำแบบนี้ทำไม
ก็กี้ไม่สบายอ่ะ จะตายอยู่แล้ว คุณยังจะโทรหาใครอีก พากี้ไปหาหมอเถอะนะคะ นี่คุณ
ว่าไง สำเร็จไหม
สำเร็จกับผีอะไรล่ะ
โหกี้ เรื่องแค่นี้ทำไมทำไม่สำเร็จ เธอนี่มันแย่จริงๆ
ก็แม่มันนะสิ กระโดดมาช่วยลูกได้ทัน ฉันก็เสียหลักขับรถชนต้นไม้ด้วย ดูสิ ยังเจ็บอยู่เลยอ่ะ
ทีนี้เราทำไงอะ ถ้าเกิดช้ากว่านี้มันก็รู้ตัวหรอก เราต้องเปลี่ยนวิธี
คุณจะเอาไงอ่ะ คุณว่ามาเลย
ยาพิษ
ยาพิษ
ใช่ เธอต้องเอายาพิษนี้ให้ผัวเธอกิน แล้วพอผัวเธอตายอะนะ เราสองคนก็จะได้อยู่ด้วยกันไงจ๊ะ
กี้ครับกี้ มาทำอะไรตรงนี้เหรอครับ
พอดีว่ากี้อยากเดินเล่นที่สวนนะคะ อยากสูดอากาศบริสุทธิ์
ดีเลยอ่ะมาเดี๋ยวผมเดินเป็นเพื่อน ทางนู้นไหม
ค่ะ
มองอะไรครับคุณนาย
คุณ ผมว่า เรารีบเข้าบ้านกันเถอะครับ เพราะว่าคุณเนี่ยเพิ่งฉีดยามานะ คุณนะต้องนอนพักผ่อน
ดีเหมือนกันค่ะ
ไปครับ
เอาคืนมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
มาครับผมช่วยถือ ไป เข้าบ้านกัน ลูกค้าโทรมานะครับ ผมขอเวลาสักครู่นะครับ เออคุณ คุณน่ะรีบไปอาบน้ำก่อนได้เลยนะครับ
ค่ะ เดี๋ยวสิ อยากตายแล้วไงนางแก่
ในเมื่อมันอยากตาย พวกเราสวมคอให้มันดีไหม
อย่าเพิ่ง รอให้ฉันเนี่ยเอายาพิษให้ลูกมันกินก่อน ฉันอยากเห็นอีแก่เนี่ย อกแตกตาย
อย่านะ อย่าทำอะไรลูกฉันนะ
หุบปาก เมื่อกี้ฉันยังเห็นแกทำหน้าอวดดีอยู่เลยนี่ฮะ ไป
เอามันไปขังไว้ อย่าให้มันมาทำลายแผนของเรา
มานี่ มานี่
ไป ไปฉันนะ
มานี่
ไปฉันนะ
มานี่ มา มานี่
กี้ นี่คุณยังไม่อาบน้ำอีกเหรอเนี่ย
ฉันก็ไปลินไวน์มาให้คุณไงคะ
ขอบคุณมากเลยนะครับ คุณเนี่ยรู้ใจผมที่สุดเลยอะ เฮ้ยผมว่าเรากินตรงโซฟาดีกว่าไหมครับ
ค่ะ
ไปครับ
รีบดื่มเลยค่ะอุ้ย เดี๋ยวอุ้ยดื่มหมดเนี่ย กี้จะไปอาบน้ำแล้วค่ะ
ได้ครับ ข้อความใครเนี่ย
มานี่แก
โอ๊ยไป
มานี่
ไปโอ๊ย
เสียงดังเหรอสักทีดิ
นี่แนว
โอ๊ยแก
โอ๊ยลูกแม่ คุณตำรวจคะมาช่วยด่วนเลยค่ะ
มาครับ
ดื่มให้หมดเลยนะคะ
อย่ากิน มันมียาพิษ
อีกแล้วค่ะอุ้ย ดูสิคะ แม่ของคุณเนี่ย จงเกลียดจงชังอะไรกี้นักหนา ใส่ร้ายกี้ไม่เคยหยุดเลยนะคะ ถ้าแม่ผัวเนี่ย เกลียดลูกสะใภ้ขนาดเนี้ย งั้นเราสองคนเลิกกันค่ะ
ไม่นะกี้ ผมรักกี้มากๆเลยนะ แม่ครับ แม่ทำไมถึงว่ากี้ ต่างๆนานาแบบนี้ครับ แม่ไม่ชอบกี้ตรงไหนหรอครับ
ก็มันมีชู้แม่จะไปชอบมันได้ยังไงและตอนนี้มันคิดจะกำจัดลูกด้วย
แม่ นี่แม่ดูละครมากไปหรือเปล่าครับเนี่ย กี้น่ะเหรอครับ ที่คิดจะกำจัดผมอะ <laughs> แม่เอาอะไรมาพูดอะ
นี่ไงหลักฐาน
เฮ้ย นี่มันแหวนแต่งงานที่ผมให้กี้นี่
แม่เก็บมันได้ตรงแถวรถคนร้ายวันนี้ไง
กี้ แล้วแหวนนี่ไปอยู่ที่นั่นได้ไงอะ
แม่ของคุณเนี่ยอาจจะขโมยแหวนไปแล้วบอกว่าไปเจอที่นั่นก็ได้นะคะ ก็ไม่มีใครเห็นว่าแหวนมันตกอยู่ นอกจากแม่ของคุณนะคะ
จริงด้วย เฮ้ยตำรวจ นี่มันเรื่องอะไรกันน่ะ
แม่โทรตามตำรวจมาเองแหละ ขอบคุณนะคะที่รีบมาไอ้คนสวนคนนี้แหละ ที่มันเป็นชู้กับเมียลูก
นั่นแก แกเอาอะไรมาพูดเนี่ย
แกไม่ต้องมาตอแหล ฉันรู้เรื่องแกมีชู้มาสักพักหนึ่งแล้ว
ทางนี้ครับทางนี้
ตกลงเธอจะเลิกกับผัวเธอเมื่อไหร่
ฉันกำลังเตรียมการอยู่ค่ะ
ฉันว่าไม่ต้องหย่าให้เสียเวลาหรอก เปลี่ยนเป็นกำจัดผัวเธอเอาเงินประกันดีกว่าปะ
ถ้าประกันรู้อ่ะ ฉันก็ไม่ได้เงินนะ
โหย เธอก็ทำให้มันเหมือนเป็นอุบัติเหตุดิ
ตั้งแต่วันนั้นฉันก็แอบจับตาดูเธอมาตลอด
เดี๋ยวคุณเข้าพักในบ้านก่อนนะ เดี๋ยวผมกลับเอาเอกสารที่ออฟฟิศอ่ะ เดี๋ยวผมรีบกลับมา
ค่ะ
ยาพิษ
ยาพิษ
ใช่ เธอต้องเอายาพิษนี้ให้ผัวเธอกิน แล้วพอผัวเธอตายอะนะ เราสองคนก็จะได้อยู่ด้วยกันไงจ๊ะ
ตอนนี้แม่มีหลักฐานแล้วอุ้ย
คุณตำรวจครับ ลากตัวมันสองคนไปเลยครับ
อุ้ยคะอุ้ยอย่าทำแบบนี้เลยนะคะ อุ้ยคะอุ้ยอุ้ยคะ อุ้ยอุ้ย อุ้ย
อร่อยเนาะแม่เนาะ แต่ไม่มีเมียเนี่ยก็ดีเหมือนกันนะครับแม่ ไปไหนมาไหนเนี่ยก็ควงแม่แทน
แต่แม่ก็อยากอุ้มหลานอยู่นะ ขออย่างเดียวอ่ะ ถ้าจะเลือกเมียน่ะ ขอให้แม่เลือกด้วยนะ บอกตรงๆเลย แม่เข็ดแล้ว
อะไรหรอแม่
ดูอะไรนั่นดิ
ก็คนเร่ร่อนไงแม่ ผมว่าอย่าไปสนใจเลยครับ
ดูดีๆสิ หน้าคุ้นๆไหม
ของฉัน ของฉัน ของฉัน
นรกอ่ะ ไม่ต้องตายก่อนก็ตกนรกได้ ดูไว้เป็นอุทาหรณ์นะลูก อย่าไปทำผิดทำบาปกับใครเขา <laughs>
เขากับเราอ่ะ ไม่มีอะไรข้องเกี่ยวแล้วครับแม่ ผมว่า เรากลับบ้านกันนะครับ
จ้ะ
ไปครับ
อุ้ย นี่มันอะไรครับเนี่ยหมอ
เออคือหมอก็ไม่ทราบอะครับแต่ว่าเชิญคุณออกไปรอด้านนอกก่อนนะครับ
ไม่ครับจนกว่าหมอจะบอกว่าเมียผมเป็นอะไรครับ
เออหมอไม่มีเวลาอธิบายแล้วครับเชิญคุณออกไปรอข้างนอกก่อนนะครับผมไม่อย่างนั้นเมียคุณอาจจะอันตรายถึงชีวิตได้นะครับ
หมอ หมอต้องช่วยฉันนะคะ ฉันยังไม่อยากตายอะ
เออ ได้ครับหมอสัญญาว่าหมอจะรักษาคุณอย่างสุดความสามารถครับ เชิญครับ ไปครับ ไปครับคุณ คุณ เห็นหน้าผัวคุณปะ หน้าแม่งซีดจะกับไข่ต้ม
แค่เนี้ยเราสองคนก็ได้อยู่ด้วยกันแล้วนะคะที่รัก
จ้ะที่รัก ที่รักผัวคุณน่ะมันโง่โง่ดูสิเนี่ยแค่เม็ดแตงโมพวกเนี้ยมันยังกลัวเลย
อุ๊ย ใครเอากอดกาวมาทิ้งตรงนี้เนี่ย แล้วนี่อะไรอีกเนี่ย อีอะไรเนี่ยน่าเกลียดจังเลย
เม็ดแตงโมนะครับ
หรอ แล้วใครเอากาวกับเมล็ดแตงโมมาทิ้งตรงนี้เนี่ย
เดี๋ยวนะครับนี่มันเหมือนกับเม็ดที่ขึ้นบนตัวเมียผมเลยเนี่ย เนี่ยคุณดูสิครับ ไม่รู้ว่าทำไมเมียผมต้องมาเป็นโรคอะไรแบบนี้ด้วย
อ๋อ ผู้หญิงคนนี้นี่เอง
คุณรู้จักเมียผมด้วยเหรอครับ
ทำไมจะไม่รู้จักล่ะก็เธอมาที่โรงพยาบาลนี้ทุกวัน
ไม่นะครับนี่ผมเพิ่งพาเธอมาที่โรงพยาบาลนี้ครั้งแรกเลยนะครับ
ใครๆก็บอกว่าฉันความจำดีฉันไม่มีวันลืมหน้าสวยๆแบบนี้หรอกเธอมาพบหมอโมเดลที่ห้องนี้ทุกวันอะตอนแรกฉันก็นึกว่าเป็นแฟนหมอซะอีก โทษทีค่ะฉันปากไม่ดีอะพูดไปเรื่อย
เดี๋ยวครับคุณ
คุณจะทำอะไร
ผมว่าผมรู้แล้วครับว่าเมียผมเป็นโรคอะไร แถวนี้มีห้องเก็บของไหมครับขอยืมใช้หน่อย
เอ่อ ก็ได้ค่ะ ตามฉันมาค่ะ
หมอครับช่วยผมด้วยครับนี่
ครับ
ผมน่าจะติดเชื้อไวรัสจากเมียผมนะครับ
อุ้ย
เอ้ยนี่หมอครับผมจะตายไหมครับเนี่ยหมอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับคุณไข้คุณไข้ใจเย็นก่อนนะครับผมตอนนี้เชื้อไวรัสมันกำลังระบาดครับเอางี้เดี๋ยวคุณไปเปลี่ยนชุดแล้วก็มานั่งรอผมเดี๋ยวผมจะพาภรรยาคุณไปเข้าห้องแลบก่อนโอเคไหมครับ
เอ้ย แล้วทำไมต้องเอาเมียผมด้วยครับให้ให้เมียผมอยู่กับผมดิครับ
นี่คุณคุณจะถามมากได้ไหมครับผมต้องพาภรรยาคุณเนี่ยไปตรวจแยก คุณรีบไปเปลี่ยนชุดก่อนเถอะก่อนที่เชื้อไวรัสมันจะลามไปเลยครับ
ครับครับครับ
ไปครับคุณ ผมจะพาคุณไปตรวจแลบเชิญทางนี้ครับ
เดล ฉันว่าผัวฉันอะมันต้องสงสัยเราแล้วแน่ๆเลยอะ
สงสัยเหรอ แล้วไงอะคุณสงสัยแล้วไงคือมันไม่มีหลักฐานให้เอาผิดแล้วซะหน่อย คิดมาก เอ้า นั่งมองอะไรทำงานนี้เสร็จก็ไปทำงานอื่นต่อสิ ไปเกะกะขวางทาง
ค่ะค่ะไปแล้วค่ะ
เสียดายอะ ฉันเลยอดอยู่กับคุณเลยอุตส่าห์วางแผนมาตั้งนาน
เอานะ คุณใจเย็นนะเดี๋ยวผมขอคิดก่อน
ตั้มคะ หมอจะทำการรักษาเราแล้วนะคะ คุณไม่ต้องกลัวนะคะ ฉันจะอยู่เคียงข้างคุณ ฉันขอโทษนะคะ ที่ พาคุณมาติดโรคเนี้ยค่ะ
มาครับ ใครจะเป็นคนเริ่มก่อน
ฉันให้สามีฉันก่อนเลยค่ะ เขาสำคัญกับฉันมาก
ได้ครับตกลง มาครับหมอขอแขนคุณหน่อยครับ
พอกันที นี่พวกคุณไม่รู้เหรอ ว่าผมรู้แล้วว่าคุณเป็นชู้กันอ่ะ
ตั้มคะ คุณเป็นอะไรอะคะ หมอคะ เชื้อไวรัสอะมันลามไปที่สมองได้ไหมคะ ทำไมสามีฉันถึงเป็นแบบนี้อะคะ
เอ่อ ตอนนี้คนไข้มีอาการเพ้อหนักต้องได้รับยาฆ่าเชื้อด่วนครับคุณช่วยจับตัวคนไข้ด้วยนะครับ
ปล่อย บอกให้ปล่อยไงปล่อย
คุณเป็นอะไรอะคะตั้ม คุณไม่เคยเป็นแบบนี้นะ
คุณก็ไม่เคยนอกใจผมเหมือนกันบิว
นี่ คุณกำลังหมิ่นประมาทผมอยู่นะคุณมีหลักฐานหรอมากล่าวหาผมมั่วแบบเนี้ย
หลักฐานอยู่นี่ค่ะ คุณทำอะไร
จับผิดเมียครับ เขาบอกผมว่าเขาเป็นโรคแต่ผมว่าเม็ดแตงโมที่คุณเจอเนี่ย มันเหมือนกับที่ติดอยู่บนตัวเขาเลย เนี่ย คุณดูดิเหมือนมากอ่ะ นี่ผมไม่คิดเลยนะว่าเมียที่ผมรักมากขนาดเนี้ยเขาจะสวมเขาให้ผมอะ
แล้วคุณจะทำไงต่อ แค่เอาเมล็ดแตงโมนี่ไปโชว์เขาเหรอ
ใช่ครับ ผมจะบอกให้พวกเขารู้ว่าผมเนี่ยรู้ทัน
มันไม่ง่ายขนาดนั้นหรอก พวกเขาไม่ยอมรับหรอก ถ้าไม่มีหลักฐานอะ ฉันจะช่วยคุณเอง
ยังไงครับ
คุณก็แค่เอาตุ่มเมล็ดแตงโมนี่ไปโชว์ให้เขาดู แล้วบอกว่าคุณติดเชื้อจากภรรยา
แค่นั้นเองเหรอครับ
แค่นี้แหละ เดี๋ยวที่เหลือฉันจัดการเอง
ผมรู้แล้ว ผมจะบอกกับผัวคุณว่าผมต้องการฉีดยาฆ่าเชื้อไวรัสเพิ่ม แต่ว่าที่จริงแล้วอ่ะผมจะฉีดยาสลบให้มันแทน
พอมันสลบเนี่ย เราสองคนก็ได้อยู่ด้วยกัน
แล้วพอมันตื่นขึ้นมาเนี่ยนะ มันก็จะเห็นว่าเม็ดแตงโมมันตัวมันเนี่ยหายไปหมด แล้วหลังจากนั้นผมก็จะบอกมันได้ว่าผมได้ทำการรักษามันเรียบร้อยแล้วเป็นไง
ฉลาดที่สุดเลยอะ
หญิงก็ร้าย ชายก็เลว
แล้วหลังจากนั้นผมก็จะบอกมันได้ว่าผมได้ทำการรักษามันเรียบร้อยแล้วเป็นไง
ฉลาดที่สุดเลยอะ
นี่คุณแอบอัดคลิปผมไว้เหรอ ผมจะฟ้องผู้อำนวยการให้คุณออก
ก็เอาสิ ฉันจะได้บอกผู้อำนวยการว่าคุณจะฉีดยาสลบใส่คนปกติที่ไม่ใช่คนไข้ แล้วก็เรื่องที่คุณแอบคบชู้กับเมียชาวบ้าน แล้วพากันมาพอดรักในโรงพยาบาล ดูซิว่าผู้อำนวยการจะไล่ใครออก ระหว่างหมอเร็วๆแบบคุณ กับคนที่พยายามทำหน้าที่กวาดสิ่งสกปรกออกจากโรงพยาบาล นั่นก็คือพวกแกสองคน
เอาของคุณคืนไป แล้วคุณอย่าคิดนะว่าไอ้กาวเนี่ยมันจะเชื่อมรอยร้าวระหว่างเราได้ ขอบคุณมากเลยนะครับ ถ้าไม่ได้คุณเนี่ย ผมคงโดนสวมเขาไปอีกนาน
อย่าไปเสียดายคนเร็วๆเลยค่ะ คุณควรจะดีใจที่เอาสิ่งที่ไม่ดีออกไปจากชีวิตได้
บิว
ขอบคุณอีกครั้งนะครับ เอ่อแล้วเย็นนี้ เลิกงานมีธุระไปไหนไหมครับ
ไม่มีค่ะ
ไป กินข้าวไหมครับ
หิวเหรอคะ
ก็ตั้งแต่เช้าครับมานี่ก็ยังไม่ได้กินข้าวเลย
ได้ค่ะ